สวัสดีครับพบกับช่องนครเมือง ชาแนล ครับ เดี๋ยวเช้านี้มาผมสิมาอัปเดตไอ้หลุม ที่เราขุดเมื่อวานเนี่ยขุด เจาะหา เบิ่งดินเบิ่งน้ำว่ามัน สิมีน้ำ ออกบ่หรือดินเป็นตาเก็บน้ำได้บ่ ขุดไว้เมื่อวานนี่ครับ วันที่5เดือน4 66เช้านี้วันที่6เดือน4 66นะครับ สิมาอัปเดตเบิ่ง ก็ขุดไว้เมื่อวานเนี่ย ขุดไว้กลางป่าครับ กลางไร่กลางไร่ นะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น 6:30รอบๆนี่สิมีแต่ป่านะครับ ถ่ายให้เบิ่ง นี่เห็นกองดินบ่ครับ ซึ่งเราสิขุดนี่ ขุดเจาะเบิ่งนี่บ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่บ่ใหญ่ขุดแค่4คูณ4เมตร4คูณ4เมตร เช้านี้นะครับโอ้โหเบิ่งน้ำ พี่น้องเห็นน้ำบ่ครับ แม่นหมดเลยนี่ ถือว่า ออกแฮงครับ ยิ่งกว่าเจอสมบัติ อยู่กลางป่ามีน้ำออกบ่อ ครับ ขุดได้ครับบาดนี้คันมีน้ำออกเจอตาน้ำแบบนี้เรา สามารถที่ขุดบ่อได้เลยครับ กลางป่านะครับ ดีใจแล้วครับแบบนี้เพราะว่ามาเจอ ขุดลงไปแล้วไปเจอตาน้ำแบบ ทำการเกษตรหรือสิเฮ็ด อย่างอื่นก็ได้ครับขอแต่ว่ามีน้ำบัดนี้มีน้ำแล้ว สบาย สุดยอดครับอันนี้เราขุดลงไปประมาณ3เมตรครับ ขุดลึก นะ3เมตร เจอน้ำมันสิอยู่ในคลิป วันที่5หรือเปล่าวันที่5หรือวันที่6ที่ผมลงไปนะครับที่ว่าขุดลงไปเจอสมบัตินี่แหละครับ ของแท้เลย น้ำ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ขอบคุณที่สำหรับกดติดตามช่องนครเมือง ชาแนล ครับสวัสดีครับผม